สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้มาเบิ่งนะครับจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี เดี๋ยวลมตอยูคาให้เบิ่งครับ ไอ้ต้นยูคา ต้นก็บ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าค่อนข้างเหนียว ไม้ยูคานี่ถือว่าเป็นไม้ที่ อ่าเฮ็ดนำยากที่สุดนะครับ กับไม้ยาง ต้นบ่ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าหากมันหลาย เดี๋ยวเบิ่งจอห์นเดียร์เฮานะครับห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีเสียลงได้บ่ ส่งมันตาออกอยู่ครับ โอ้ไปแล้วครับ โอ้ ถือว่าเหนียว เติบครับ ต้นบ่ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่ามันส่งออกยากครับหากมันหลาย โอ้ ดีแต่ว่าดินเปียกครับ ลมต้นไม้ยามนี่ก็สิได้เปรียบแหน่จักหน่อยหนึ่งออกง่ายครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะ เหนียวพอสมควรครับ ไม้ยูคา โอ้แต่เสียดายครับ ตัดขายเบิ่งแน่เนาะ <laughs> พอดีมันชนลงนะครับผมบ่ได้บ่ได้บ่ได้ส้นหลาย เพิ่นสิ ปรับลงเฮ็ดไร่นาครับพี่น้อง แต่บางคนก็จะว่าตำให้แห้งออกเลยครับได้ครับแต่ว่า เสียดายรถครับพี่น้องเฮ็ดแห้งหลายก็เสียดายรถ อันนี้เฮาก็ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแห้งนะครับผม นะครับบางคนเฮ็ดแห้งๆมันก็ออกก็อยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่ามันก็เสียดายรถเนาะ บอกถึงว่าก็ได้ ตำแห้งๆมันก็แพ้รถครับ แพ้ทั้งรถแพ้ทั้งคนหมดละนะครับ จุกท้องหมดละไป ตำต้นไม้นะครับผมเฮ็ดแห้งมันออกอยู่แล้วครับต้นไม้มันบ่ทนคนดอกแต่ว่ามันสิบ่ทนรถนะครับ โอ้ มันจะจมนะ ดินค่อนข้างร่มครับ โอ้ ใบมีดม้วนดินดีแห้งครับ ใบมีดแสงกึ่ง ผมมาใส่ใบมีดอันนี้ครับยางเก้าจุดห้านี่รถสิสมส่วนขนาดเลยครับ โอ้มีฟรีครับมีฟรี โอ้ มีเอียงครับมีเอียง ดินเหนียวๆพี่น้องโอ้แต่ว่าม้วนดินดีครับ ถือว่าสมส่วนนะครับผม สำหรับหาส่วนส่วนดี กับใบมีดซ้ำนี้นะครับแต่ว่า <laughs> ยางหนามันจะหน่อยโพดอยู่ครับผมว่าใส่ยางเก้าจุดห้ามาให้ลูกค้าเลยนี่สิโอเคเลยผมว่า นะครับ ถ้าจอห์นเดียร์เพิ่นเฮ็ด มานะครับคือว่ายางหลังซ้ำเก้าก็ได้นะครับผมยางหนาเป็นเก้าจุดห้านะครับมันสิพอดีเลยใบมีดซ้ำนี่ พอดีงามครับ ยางหน่อยหลายก็เปลืองดอกยางครับเพราะว่าใบมีดใหญ่ โอ้ โอ้ ใบมีดบ่ได้แต่งนะครับใบมีดเดิมๆบ่ได้ห้องเล็กเส้นเนี่ยนะครับ ใบมีดเดิมๆเลยจากโรงงาน ถือว่าม่วนดินดีครับ ใบมีดแสงกึ่งครับ เอส เค เอส โอ้สีลมกับบลมครับ เป็นทรงเนืดๆนะครับ หัวมีตะโก้ไงครับโกยุค่า <coughs> ตัดขายราคาดีครับยามนี้ เสียงก็นิ่มๆครับรถท่อเดิม โอ้ ถมเม็ดในหน้าครับ ใบมีดนี่เกือบสองเมตรครับ ถือก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ <laughs> ถ้าเทียบนะครับผมกับสำหรับรถขนาดที่ห้าสิบแรงนะครับแต่ว่าถือว่าไปได้สบายครับ ต้นกำลังเขากำลังดีอยู่ครับจอห์นเดียร์ <coughs> รถขนาดเครื่องสองพันเก้าครับ เครื่องยนต์สองพันเก้าร้อยซีซี นะครับแล้วก็ยิ่งมีเทอร์โบเข้ามาซอยอีกมันก็กำลังมันก็เลยเหลือๆครับ สำหรับจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดี ถือว่ากำลังดีครับแรงบิด แรงบิดสูงครับรุ่นนี้ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนิวตันเมตรนะครับผมแรงบิดให้มาหลายเลยทีเดียว นะครับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวละครับผมพามาเบิ่งรถตำต้นยูคา นะครับมามาบ่ทันตั้งแต่ตอนต้นครับตอนมันไถ นะครับเดี๋ยวเบิ่งแป๊บเดียวพี่น้องนะครับเอาบ่ว่ากันเอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ